สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้าเห็ดวันนี้ทะเลหมอกมีน้อยนะคะ ตอนนี้หกโมงกว่าเนาะแล้วก็นึ่งข้าวอะไรเสร็จแล้ว ตื่นตั้งแต่ตีสี่กว่า เกือบตีห้า สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้า อากาศก็บ่ค่อยหนาวแล้วค่ะ เย็นเย็น อากาศเย็นเย็นไม่ค่อยหนาวสักเท่าไหร่ อากาศมันนี้บ่หนาว อากาศเย็นพอดี แต่ก็ใส่เสื้อแขนยาวเพราะว่าให้ร่างกายเราอุ่นเนาะ ถ้าอากาศมันเปลี่ยนร่างกายเราไม่อุ่น จะทำให้เราไม่สบายนะคะเนาะ แล้วก็ตื่นแต่เช้าเนาะ ถ้าเราเคยตื่นเช้าเราก็จะตื่นเช้าเรา ก็จะไม่อยากตื่นสาย ถ้าเราเคยตื่นสายเราก็ขี้เกียจแล้วก็ตื่นสาย แต่โดยจริงๆแล้วไม่ค่อยตื่นสายหรอก <coughs> นอกจากไม่สบาย ถ้าร่างกายปกติ ก็ตื่นแต่เช้าปกติ ตื่นเช้าเกินจนแอดไนบ่น ตื่นแล้วก็ทำนั่นทำนี่ก็ก๊อกแก๊กแก๊กเขานอนไม่หลับ ตัดฟืนเมื่อกี้นี่ รอข้าวสุกก็นั่งตัดฟืน เศษเล็กเศษน้อยเพราะว่าฟืนแอดตัดยังไม่หมดเลย ปีนี้จะได้กินมะม่วงหรือเปล่าไม่รู้มะม่วงลูกใหญ่ของแอดจะออกดอกหรือเปล่า ถ้าได้ไปกุสมาน แอดก็ จะซื้อปุ๋ย สูตรสิบห้าสิบห้ามาใส่ เดี๋ยวจะพาตาในไปตลาดดีกว่าวันนี้วันที่สามมีตลาดหรือเปล่าไม่รู้ วันที่สามของปีนี้ สองห้าหกแปด ขนุนเหมือนกันสามสี่ปีแล้วนี่ไม่เห็นเป็นลูกเป็นหมากเลย มะม่วงจะได้กินลูกหรือเปล่าปีนี้ เผาขยะเอานั้นโดนมันไหม้ น่าจะออกดอกนะ เห็นออกเป็นช่ออยู่ ต้องซื้อปุ๋ยใส่แล้ว ถ้ามันออกดอกเราต้องซื้อปุ๋ยใส่ แล้วก็รดน้ำสม่ำเสมอ ลำไยเหมือนกันเนี่ย ลำไยไฟไหม้ วันนี้ตลาดนัดวันที่สาม บอกไอ้นายแล้วให้พาไปตลาด คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ